เอามาทันป๋าหมานพอดีครับในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ สกอร์ครับ ถ่ายทอดสดนะครับจากสนาม ซอยนวลจันทร์นะครับรามอินทราสี่สิบ คะแนนอยู่ที่แปดต่อหกนะครับสิบห้าแต้มนะครับคู่นี้ครับ เป็นการปะทะกันระหว่างสองยักษ์ใหญ่นะครับโอ้โหได้คะแนนครับ อ่ะเดี๋ยวผมบอกบวกสกอร์ไปก่อนนะ
ยิงไปมุมยาวไว้ เออไม่ต้องไปหยอดอะไรยิงยาวไว้นี่คือถ้ายิงยาวนี่คือจบคือช่างซ่อมกับผมเนี่ยเห็นป่ะพอลูกมันถูก
สิบห้าแต้มไม่มีดิวครับคู่นี้
กับผมก็บอกผมแข็งกว่าผมอยู่นะตอนนี้ปัง
กองเชียร์ใส่เสื้อสีชมพูนี่เป็นทีมงานของป๋าหมานนะครับค่ายสะพานแพงครับ
เท่าไหร่เขารู้กันเองนะครับนักกีฬาครับ
เอาละครับลูก เสิร์ฟมาครับยังเปิดได้ครับลูกนี้เอาข้ามมาได้ครับลูกนี้เปิดเข่าจังหวะแรกเสียครับ
นิดเดียวนิดเดียว
หกต่อเก้านะครับ
ได้
เสิร์ฟมายังได้อยู่ครับป๋าหมานครับโอ้โหหลังเท้าไปยังเก็บไม่ได้ครับพี่เสือแว่นแปรข้ามมาจังหวะสองจังหวะสองนี่แปรได้นะครับแต่จังหวะอื่นห้ามแปรครับจังหวะแรกครับ เอาแล้วครับลูกนี้ครับ ยังร้องได้อยู่ครับ คู่เอกนำรายการนะครับคู่นี้ครับ ป๋าหมานวันนี้มีสองเหลี่ยมนะครับ คะแนนอยู่ที่เก้าต่อหกครับ เสิร์ฟลูกนี้ว่าไงครับ ลูกออกครับผู้ตัดสินให้ยกให้เป็นลูกออกนะครับลูกนี้
ลงกันเส้นเส้น หนึ่งอ่ะ
หกต่อเก้าครับลูกเสิร์ฟของพี่เสือแว่น พยายามจะหยอดให้ติดเน็ตนะครับ
ใจไว้หนึ่ง
ป๋าหมานสอนสะพานแพงครับนี่ครับ
ถือว่าถือว่า
อยู่ทางฝั่งนี้ครับครึ่งทางนะครับในเซต การแข่งขันครับ คะแนนอยู่ที่เก้าต่อหกครับ ลูกเสิร์ฟของป๋าหมานหลังเท้าไปเปิดหัวได้ครับทางด้านพี่เสือแว่นครับหนึ่งสองขึ้นมาแล้วก็ลูกนี้โอ้โห เรียบร้อยครับ เป็นแต้มครับของป๋าหมานครับ คะแนนไปที่สิบต่อหกครับ
ถือว่าช่วยเชียร์สามร้อยสี่ร้อย สามสองมาสี่ร้อยช่วยเชียร์
เห็นลูกเมื่อกี้เลย
แต่ก็พี่ต่อแล้วครับสี่ร้อยพอพี่
ฝั่งนู้นเหรอ
ต่อมา
คะแนนอยู่ที่สิบต่อหกครับ
จะเป็นบ้า
ห้าแต้มไม่มีดิวนะครับครับเสิร์ฟไปครับจังหวะจับสองแปรข้ามมาครับหลังเท้าไปจังหวะแรกครับ คือเหลี่ยมการเล่นนะครับ เสิร์ฟหลังเท้านะครับข้ามหลังเท้าจังหวะแรกกับจังหวะสามนะครับแต่จังหวะสองนี้แปรข้ามนะครับ คะแนนอยู่ที่หกต่อสิบนะครับ แปรข้ามไปก่อนครับป๋าหมานครับเปิดหัวครับพี่แว่นครับแปรคืนมาครับเอาละครับป๋าหมานจับหนึ่งสองแปรเลยครับแล้วก็โอ้ลงครับ ลูกนี้ชัดเจนนะครับ เป็นการล็อกแต้มครับของทางด้านป๋าหมานะครับ
ถึกสูตรเลย ถึกสูตรเลยไป
อ๋อจะจะพันนี้
คะแนนอยู่ที่สิบต่อหกนะครับ ป๋าหมานเสิร์ฟหลังเท้าไปครับพี่เสือแว่นเปิดหัว เอาละครับขึ้นมาลูกนี้พลาดครับพี่เสือแว่นครับ โอ้โหได้คะแนนครับ แต้มไหลไปอีกแล้วครับสำหรับป๋าหมานครับ สิบเอ็ดต่อหกแต้มครับตอนนี้
น้ำก่อนเอาน้ำก่อนแล้ว
ครับฝั่งนู้นพักนะครับโอ้ทีมงานวันนี้มาเข้มแข็งเหลือเกินครับ ทางด้านป๋าหมานค่ายสอสะพานแพงครับ
ได้ผลนี่เป็นบ่ล่ะ
สิบเอ็ดต่อหกแต้มครับลูกเสิร์ฟของป๋าหมานครับเสิร์ฟไปยังเปิดหัวครับอ๋อพี่เสือแว่นหลุดเองครับ โอ้โหไปแล้วครับตอนนี้ครับ scoreboard ครับ หนีออกไปนะครับที่สิบสองต่อหกคะแนนครับครึ่งต่อครึ่งครับ
ครับขาดเลยครับ
ต้องการอีกสามแต้มครับจะเก็บชัยได้ครับในแมตช์นี้ครับ เป็น คู่เอกนะครับประจำวันนี้นะครับ สิบสองต่อหกคะแนนครับ จังหวะเสิร์ฟของป๋าหมานครับเสิร์ฟไปเปิดหัวนะครับพี่เสือแว่นครับแปข้ามมาก่อนครับอือป๋าหมานยังเก็บไว้ได้ครับแล้วก็ลูกนี้เอ้า โอ้ว่าไงครับลงครับ ไปที่สิบสามต่อหกคะแนนนะครับแต้มหนีออกไปไกลแล้วครับ
เขาน้ำแล้วเขาสิลากเตะก็ได้ เราจะไปข้ามก็ได้ทีนี้เราเล่นสบาย
สิบสามต่อหกคะแนนครับ ลูกเสิร์ฟของป๋าหมานไปครับพี่เสือแว่นจับหนึ่งสองขึ้นมาแล้วก็ลูกนี้ครับล็อกได้ครับ ยังไม่ขึ้นแท่นครับ
คู่หยุดฝนเลยคู่นี้
คู่หยุดฝน <laughs> แฟนๆบอกมาครับ สิบต่อสิบสามครับ เอาละครับถือว่าอายุของทุกคนนี้หลักห้าครับแต่ว่าความแข็งแกร่งครับ หกต่อสิบสามแต้มครับ แต้มล็อกนะครับไม่ใช่แต้มไหลครับ สิบสามต่อหกคะแนนนะครับป๋าหมานสอสะพานแพงครับ เสิร์ฟข้ามไปครับลูกนี้เอาละครับแล้วก็ออกครับขึ้นแท่นเลยครับ
เอาละครับ
สิบสี่ต่อหกครับ
ขึ้นโพเดียมแล้ว
อีกแต้มเดียวจะเกมครับอีกคะแนนเดียวจะเกมครับ
มาแล้ว
รอรับรางวัลแล้ว
เปิดตั้งแต่เองนะน้อง
โชคมันมา สิบห้าแล้ว
สิบสี่ต่อหกแต้มครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับเสิร์ฟยอดไปครับเอาพี่เสือแว่นครับแปข้ามมาก่อนโอ้โหยังล็อกได้อยู่ครับ ยังไม่เกมครับต้องบอกว่า จังหวะการล็อกแต้มครับทำได้ดีครับ อีกแต้มเดียวจะเกมนะครับฝั่งนี้ครับ แต่นับแต้มเสิร์ฟเท่านั้นนะครับใครได้เสิร์ฟจะได้ลุ้นคะแนนนะครับ เอาละครับมายังแปรข้ามไปก่อนครับมาแล้วครับเป็นโอกาสของพี่เสือแว่นนะครับที่จะได้คะแนนครับแปรมาหลังสุดครับอ้าวได้คะแนนไล่ขึ้นมาครับครึ่งต่อครึ่งครับที่เจ็ดต่อสิบสี่ครับ คะแนนอยู่ที่เจ็ดต่อสิบสี่ครับหลังเท้าโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับได้แต้มนะครับไล่ขึ้นมาครับที่แปดต่อสิบสี่ครับ เอาละครับพักเบรกบ้างครับทางด้านทีมงานค่ายสอสะพานแพงครับ
หายใจลึกๆหายใจหายอึดใจเดียวอึดใจเดียว
แปดต่อสิบสี่คะแนนครับ จังหวะเสิร์ฟมาครับเอาละครับจังหวะจับหนึ่งสองแปรข้ามไปก่อนครับพี่เสือแว่นเปิดเข่าจังหวะแรกจังหวะสองแปรข้ามมาครับป๋าหมานยังได้อยู่ลูกนี้ครับสั้นแบ็คไปโอ้ยังเกี่ยวได้ครับพี่เสือแว่นครับแปรข้ามมาครับเปิดหัวนะครับป๋าหมานจับหนึ่งสองลูกนี้ทันไหมไม่ทันแล้วครับ ได้คะแนนไล่ขึ้นมาครับเอาละครับความเข้มข้นครับเริ่มกลับมาสูสีกันอีกรอบครับ เก้าต่อสิบสี่คะแนนครับพี่เสือแว่นครับเสิร์ฟจี้มาเปิดหัวได้จังหวะแรกครับจังหวะสองแปรข้ามไปก่อนครับเอาละครับพี่เสือแว่นครับหลุดเหมือนกันครับ เออเอาละครับป๋าหมานสอสะพานแพงครับต้องการอีกคะแนนเดียวจะปิดเกมครับลุ้นที่จะปิดเซตอ่าปิดเกมนี้เลยหรือไม่ครับหรือยังไงครับต้องมาดูกัน
หกแต้ม เพื่อแซงกับหนึ่งแต้มเพื่อเกม
สิบสี่ต่อเก้าครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟหลังเท้าไปครับพี่เสือแว่นเปิดหัวจังหวะแรกจังหวะสองครับแปรข้ามมาก่อนครับเอาครับป๋าหมาจับหนึ่งจับสองแปรข้ามไปครับพี่เสือแว่นเปิดเข่าจังหวะแรกจังหวะสองต้องแปรข้ามมาก่อนครับเอาครับป๋าหมาจับหนึ่งแล้วก็ซันแบ็กติดเน็ตครับลูกนี้โอ้โห ยังไม่เกมนะครับต้องบอกว่า ยังเป็นความโชคดีของด้านพี่เสือแว่นค่ายซีโอครับส่วนป๋าหมานค่ายสอสะพานแพงครับ น่าเสียดายครับนิดเดียวครับจังหวะเมื่อกี้ครับ เป็นคู่เอกนำรายการนะครับของวันนี้นะครับ รองคู่เอกนี้เป็นเตยซัมติ้งนะครับกับทางด้านพี่เสือแว่นครับปะทะกับทางด้านต้นราชบุรีครับจับคู่กับทางด้านเจ้า ก๊อฟนครปฐมนะครับ ในเหลี่ยมแรกข้ามหัวครับ เตยซัมติ้งครับ อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยครับเราจะได้เห็นการแลกข้ามนะครับ มาดูกันครับ เก้าต่อสิบสี่คะแนนครับลูกเสือของพี่เสือแว่นมาครับป๋าหมาจับหนึ่งสองขึ้นไปแล้วก็ลูกนี้หลังเท้าโอ้ยไม่แน่แล้วครับไล่ขึ้นมาครับที่สิบต่อสิบสี่ครับ ต้องถอดเสื้อแล้วครับป๋าหมาสอสะพานแพงครับรวมถึงพี่เสือแว่นนะครับถอดเสื้อทั้งคู่ครับเดี๋ยวใครชนะในแบบนี้เราจะสัมภาษณ์กันนิดหนึ่งครับ สิบต่อสิบสี่ครับเอาละครับเสิร์ฟมาโอ้ยหลุดเหมือนกันครับ สิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับตอนนี้ครับพี่เสือแว่นได้แต้มไล่ขึ้นมาครับต้องการอีกสามคะแนนจะตีเสมอครับ โอ้โหไม่แน่เหมือนกันแล้วนะครับ <coughs> สถานการณ์อย่างนี้ครับ คู่เอกนะครับ ศึกอาวุโสโอเคครับอ้าวติดตาข่ายครับเอาละครับมีลุ้นที่จะปิดเกมครับ มีลุ้นที่จะปิดเกมครับ เอาละครับทีมงานบอกว่าไม่ต้องรอแล้วครับ สิบสี่ต่อสิบเอ็ดคะแนนครับป๋าหมานปิดเกมได้หรือไม่ครับลูกเสิร์ฟนี้ไปยังเปิดเขาได้ครับพี่เสือแว่นจับหนึ่งสองแปรเข้ามาครับเอาละครับป๋าหมานมีโอกาสที่จะเกมเลยเกมลูกนี้หลังเท้าไปครับยังเปิดหัวนะครับพี่เสือแว่นครับแปรเข้ามาครับเอาละครับยังได้อยู่แต่ไม่ทันนะครับลูกนี้ ยังไม่เกมครับป๋าหมานบอกเสียดายครับ ตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับสนาม รามอินทราสี่สิบนะครับหรือว่าซอยนวลจันทร์นะครับ มีทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสี่คะแนนครับลูกเสิร์ฟมาครับยังเปิดหัวนะครับมานะครับ ข้ามไปก่อนครับประมาณพี่เซเว่นแปรข้ามมาจังหวะสองครับนะครับประมาณยังได้อยู่โอ้ยพลาดครับ โอ้โหสิบสองต่อสิบสี่ครับ อือหือสถานการณ์ครับเริ่มจะไม่แน่ไม่นอนแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นทางด้านพี่เสือแว่นครับไล่ขึ้นมาที่สิบสองต่อสิบสี่ครับ เอาละครับบีบหัวใจกันแล้วครับเกมในจังหวะนี้ครับต้องบอกว่าบีบหัวใจกันจริงๆครับ สิบสองต่อสิบสี่คะแนนครับพี่เสือแว่นเสิร์ฟพลิกเน็ตอู้ยังข้ามไปได้ครับโอ้โห ยังมีดวงครับ ป๋าหมานยังมีดวงครับ ยังมีดวงครับลูกนี้ครับเอาละครับ จะได้ลุ้นปิดเกมครับ เอาละครับไปดูครับว่าเหลี่ยมเสิร์ฟครับจะไปอยู่ทางด้านไหนครับ เกมไม่เกมครับลูกนี้ครับ
Happy birthday to you.
ลูกสองไม่ได้หลังเท้าอ่ะ อย่าเถียงพี่
เอาละครับตอนนี้ก็กำลังรอลูกเสิร์ฟของป๋าหมานอยู่ครับ อีกแป๊บเดียวจะเกมครับสิบสี่ต่อสิบสองครับเป็นอีกหนึ่ง match point ครับของป๋าหมานครับเสิร์ฟไปครับอ้อครับลูกนี้ครับ ยังไม่เกมครับ จะเป็นจังหวะการเสิร์ฟนะครับของทางด้านพี่เสือแว่นค่ายซีโอครับ สิบสองต่อสิบสี่ครับลูกเสิร์ฟของพี่เสือแว่นมายังเปิดได้ครับจังหวะนี้แปรจังหวะสองไปครับมาครับพี่เสือแว่นยังเก็บไว้ได้ครับแปรพี่เสือแว่นแปรขึ้นมาเปิดหัวจังหวะแรกจังหวะสองครับแปรข้ามไปก่อนแล้วก็หลังเท้าแต่หยอดครับลูกนี้โอ้โหเหนือชั้นนะครับลูกแต่หยอดครับของทางด้านป๋าหมานค่ายสอสะพานแพงครับ ยังล็อกแต้มได้อยู่ครับให้คู่ต่อสู้ไล่ขึ้นมาครับ แม่พี่เสือแว่นจะท้อจะถอดใจหรือเปล่าครับ
ถ้าจะถามจากใจได้พี่มาจากของจริง พี่มาจากของจริงเถียงเนี่ย ว้าพ่อแม่ ต้องเห็นยังมึง พี่พี่พี่ มีแค่สองมีแค่สองพี่กบ มีแค่สอง
สิบสี่ต่อสิบสองคะแนนครับป๋าหมานครับเกมไม่เกมครับลูกนี้ครับอ๋อครับเปิดเข่าจังหวะแรกจังหวะสองแปรมามีโอกาสแล้วครับป๋าหมานที่จะปิดเกมแปรข้ามไปครับยังไม่ได้ครับลูกนี้จังหวะนี้โอ้โหเปิดเปิดหัวได้ครับเป็นโอกาสของป๋าหมานแปรข้ามไปก่อนครับเปิดหัวจังหวะแรกของพี่เสือแว่นครับแปรข้ามมาครับเอาครับป๋าหมานจับหนึ่งจับสองครับจังหวะนี้ซันแบ็กลูกนี้โอ้เกมเลยครับเรียบร้อยดีครับจบเกมการแข่งขันครับชัยชนะครับตกเป็นของทางด้านป๋าหมานค่ายสอสะพานแพงครับเก็บชัยไปได้อย่าง สนุกนะครับสิบห้าต่อสิบสองแต้มครับถือว่าเป็นการเบียดกันจริงๆครับ หลังจากที่ ช่วงต้นเกมครับเป็นทางด้านพี่เสือแว่นนำมาก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับป๋าหมานสอสะพานแพงครับกลับมาได้ครับแล้วก็พลิกกลับชนะนะครับอ่าขอสัมภาษณ์ป๋าหมานหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับแมตช์นี้
โอ้เกือบไม่รอดครับวันนี้
เหนื่อยมากใช่ไหมครับ
เหนื่อยมากครับ
ต้องใช้พลังงานเยอะเอากองเชียร์อยู่ด้านหลังหน่อยครับกองเชียร์ครับอ่า
ขอบคุณเอฟ
กองเชียร์เหนื่อยมากครับ
ซีขอบคุณแรงซีครับ
นี่ครับ
เป็นคนปั๊มให้ถ้าเป็นมวยก็ตัวปั๊มให้
อ่าครับผมครับอ่าตอนนี้มีทางฝ่ายจัดการแข่งขันครับเชิญไปถ่ายรูปก่อนนะครับ
เสื้อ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 
ขอใส่เสื้อ สอสะพานแพงครับเสื้อป๋าหมานอยู่ไหนครับนึกว่า บี เอฟ ซี เอาไปละ เอาละครับ วันนี้มีพี่จัดตินเลยเนี่ย มามอบ ของรางวัลให้ครับพี่จัดตินนะครับ เอาละครับนี่ครับ รับ เสื้อสามารถไปนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อสามารถหรือเปล่า อ่านะครับจากทางฝ่ายจัดการแข่งขันครับสุดยอดจริงๆครับป๋าหมานสอสะพานแพงครับ เก็บชัยไปได้ครับเหลืออีกหนึ่งเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่เลย
อ่าเหลืออีกหนึ่งเหลี่ยมครับคอยลุ้นกันนะครับถ่ายทอดสดทางเพจ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อ่าถ่ายทอดสดกีฬาไลฟ์สปอร์ตครับครับผม เอาละครับ นี่ครับก็เก็บชัยไปได้ครับสรุปผลการแข่งขันนะครับพี่เสือแว่นซีโอครับแพ้ให้กับป๋าหมานสอสะพานแพงไปด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบสอง แต้มครับดังที่ scoreboard ของเราขึ้นบอกไว้นะครับก็เก็บชัยไปได้ครับสนามรามอินทราสี่สิบนะครับซอยนวลจันทร์นะครับ เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งเหลี่ยมครับที่เราจะไลฟ์สดให้เราชมครับทางด้านป๋าหมานจับคู่ กันนะครับเออขออภัยครับ ใช่ครับป๋าหมาน จับคู่กับตัวชงนะแล้วก็แลกข้ามกับน้องจอนนี่นะครับน้องจอนนี่แล้วก็มีพี่พี่แปงนะเป็นตัวชงนะครับในอีกหนึ่งเหลี่ยมของป๋าหมานสอสะพานแพงนะครับ แหมพี่โยกวันนี้บวกหรือลบครับพี่โยกครับ ว่าไงครับบวกหรือลบครับเหลี่ยมเมื่อกี้ครับ เอ๊ะ นิดหน่อยครับอ๋อบวกนะครับดูนี่ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับนี่คือ บรรยากาศนะครับภายในของสนามการแข่งขันกีฬาตะกร้อชิงเงินรางวัลครับหรือว่าตะกร้อเดิมพันนั่นเองครับก็มีผู้ชมครับเข้ามาชมพอสมควรนะครับ นี่ครับเจ้าต้นราชบุรีครับ ทางด้านสุเมธจันทนาครับวันนี้จะลงทำการแข่งขันนะครับในคู่รองคู่เอกนะครับ รองคู่เอกนะครับปะทะกับเจ้าเตยซัมติ้งครับต้นราชบุรีเป็นตัวชงให้กับเจ้าก๊อฟนครปฐมนะครับ ส่วนทางด้านเตยซัมติ้งครับจะแลกข้ามหัวกับเจ้าก๊อฟนครปฐมนะครับแล้วก็มีพี่เสือแว่นครับลง ชงให้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับของ ภายในสนามแห่งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนึงครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามเพจของเราไว้นะครับถ่ายทอดสดกีฬาไลฟ์สปอร์ตนะครับ